ก็เดี๋ยววันนี้เรามาวิ่งงานการมินกันนะครับ ก็เตรียมตัวออกจากบ้านครับ เวลาประมาณตี 2นะครับก็วันนี้เราใส่ Adios Pro 4 วิ่งกันนะครับ ก็ก่อนออกจากบ้านนะครับ ก็ ยืนเก๊กกินน้ำกินท่าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันในงาน ก็ได้เข้ามาในงานประมาณตี 3นะครับ ก็หาที่จอดรถยากนิดนึง ระยะ halfmarathon นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้า box start กัน ก็จะเห็นว่าวันนี้คนวิ่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ก็เตรียมกดนาฬิกากันนะครับ เข้าไปดูปรากฏว่า status ขึ้นว่าให้พักครับ วันนี้ไม่ควรวิ่งนะครับ ถือว่าพร้อมมากเลยวันนี้ แล้วก็แอบส่องรองเท้าเพื่อนๆที่อยู่ในบล็อก A กันหน่อยครับว่าวันนี้ ใส่รองเท้าอะไรกันนะ ก็เห็นว่าโปรสีค่อนข้างเยอะเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราปล่อยตัวแล้วนะครับ ก็วันนี้เราหวังว่าอาจจะได้ sub 2นะครับ ก็แผนวันนี้เราจะวิ่งด้วย 1-2 กิโลเมตรแรกเนี่ยด้วย pace 6 แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไป จนกระทั่งถึงประมาณสัก 5:30 เป็นต้นไปนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไง ปล่อยตัวออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าคนค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะเป็นคอขวดครับ เราก็จะทำความเร็วได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ประคองประคองกันไปนะครับ ที่ประมาณเพส6 ครึ่ง นะครับ พอหลุดมาสัก 600-700 เมตรเนี่ยก็ เราก็ทำความเร็วขึ้นมาได้อยู่ในระดับประมาณสัก 5 ปลายๆจนถึง 6 นะครับ อันนี้เราก็เตรียมตัวที่จะวิ่งออกสู่ถนน รามคำแหงแล้วนะ พอออกจากราชมังนะครับ ก็เข้าสู่ถนน รามคำแหง ก็จะมีการกั้นกลวยให้นักวิ่งเนี่ย ประมาณสัก 1 เลนนิดๆนะครับ ก็ถือว่า วิ่งได้อยู่ แล้วก็มีการจัดการอำนวยความสะดวกจราจรนะครับ ตลอดทางเลย ก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีน้ำขังอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากสำหรับนักวิ่งนะ ก็ในช่วงกิโลเมตรแรกๆเนี่ยก็ถือว่าผมยังควบคุมความเร็วอยู่ในระดับแผนที่เราวางเอาไว้นะครับ ก็คือประมาณสัก pace 6นะ heart rate ก็ยัง โอเคอยู่ประมาณสัก 140 นะครับ อันนี้เป็นจุดให้น้ำจุดแรกละที่ 2.5 กิโลเมตร อันนี้เราอยู่เส้นด้านหลังของตัวราชมังนะครับ รู้สึกจะเป็นรามคำแหง 24 นะ ก็จะมีงานก่อสร้างอยู่ตลอดแนวนะครับ แต่ก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีครับ พอมาถึงประมาณสักกิโลเมตรที่ 4 เนี่ย จะสังเกตได้ว่า heart rate เนี่ยพุ่งขึ้นไปจนถึง 180 เลย ถือว่า สูงทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าจิตใจสำคัญครับ เพราะว่าพอเห็นนาฬิกาว่า 180 เนี่ย ถือว่าจิตตกเหมือนกัน แอบกังวลว่า เอ้ย เราจะไหวไหมในกิโลเมตรที่เหลือนะครับ แต่ก็เอาลองดันไปดูก่อนนะครับ ปรากฏว่าพอถึงสะพานข้ามแยกตัวแรกครับ ประมาณกิโลเมตร เกือบๆกิโลเมตรที่ 6 นะ เอาพอร์ตดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นเนินขึ้นด้วย heart rate ก็ไม่ค่อยลงนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึง กิโลเมตรที่ 7 นะครับ เราก็ลงอุโมงค์ตัวแรกนะครับ ก็ในอุโมงค์ก็ร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะสังเกตว่ามี ช่างภาพนะครับที่คอยถ่ายรูปให้ ค่อนข้างที่จะหลายจุดทีเดียวนะครับ ก็ บันทึกภาพกันไป พอขาขึ้นอุโมงค์ครับ อาการยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็เช็คแล้วก็ คิดว่าวันนี้คงจะระยะทางที่เหลือคงจะวิ่งวิ่งเดินเดินนะครับ ไม่ฝืนตัวเองจนเกินไปนะครับ ก็พยายามพักให้หัวใจมันลงมาอยู่ในระดับที่เรา สบายมากขึ้นนะครับ ที่ประมาณสัก 140 150 นะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เราก็ คงจะประคับประคองตัวเองให้ ถึงเส้นชัยเป็นพอนะครับ ไม่ต้องฝืนตัวเองมาก ก็ระหว่างทางเนี่ยก็ มีบางจุดครับที่อาจจะมืด เล็กน้อยครับ ก็ต้องระวังระวังกันหน่อย เพราะว่า ก็จะมีรถวิ่งอยู่ที่ด้านข้างตัวเองด้วยนะ ตอนนี้เราก็ผ่าน 10 โลนะครับ ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง 8 นาที ตอนนี้เรากลับตัวมาแล้วนะครับ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 14 นะ ก็ประคองประคองไปครับ เพส 6 ครึ่ง ก็ใช้บริการฉีดสเปรย์ซะหน่อยครับ เริ่มมีอาการ
ผมขาสองข้างครับ
ตึงๆที่หน้าขา
ขอบคุณครับ
ก็ขากลับเรามาเจออุโมงค์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักกิโลเมตร 17 นะครับ ก็ วิ่งเคาะๆไปครับ ทางลงเราก็ทำความเร็วซะหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก เพส 5 ครึ่ง แต่ถือว่าสภาพวันนี้นี
ไม่ไหว่ไม่ไหว
โหร่างกายไม่ได้เลย นะครับ วิ่ง ดันความเร็วไม่ไปเลย แล้วก็ heart rate ขึ้นสูงตลอดนะ ก็ได้แต่วิ่งเคาะๆไปเรื่อยๆครับ ส่วนทางขึ้นก็แน่นอนว่าเรา เดินดีกว่า นะครับ ก็พัก ให้หัวใจมันลงสักหน่อยหนึ่ง จนกลับมาถึงสะพานข้ามแยกตัวแรกที่เราเจอนะครับ ก็ที่ประมาณกิโลเมตรที่ 18 อันนี้เราก็ กิโลที่ 20 เกือบๆ 21 แล้วนะ เราก็กำลังเข้าสู่ สนามราชมังอีกครั้งหนึ่งครับ กลับเข้ามา ก็จะเห็นว่าบรรยากาศเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ย วิ่งจบกันแล้วนะครับ ก็มานั่ง พักผ่อนนะครับ แล้วก็ ทานอาหารกันระหว่างทาง ก็ตอนนี้เหลืออีก 200 เมตรครับ ก็จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ 100 เมตรสุดท้าย นะครับ ก็ ใกล้จบละ
มาเลยครับ วิ่งมาเลยทางตรง สวยๆตะก๊อกรอสแนปภาพอยู่โดยอาจารย์นอนะ อาจารย์นอคนไม่เจ้าชู้นะฮะ แซวแซวแซวพี่นอ ไม่เจ้าชู้แต่ไม่ทักผู้ชายนะอ้าวฟิลิปปินส์ congratulations
จบด้วยเวลา chip time ครับ 2 ชั่วโมง 36 นาที หลุดจากเป้าไปเล็กน้อยครับ 36 นาทีเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวคงต้องกลับไปฝึกซ้อมนะครับมากขึ้น แล้วก็เตรียมตัวที่จะแก้มือในงานต่อๆไปนะครับ บรรยากาศหลังเส้นชัยก็ต้องบอกว่าคึกคักมากครับ คนถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใครได้พี่นอนอีกคนนึงก็ไม่ไหว
ก็งานนี้ครับ คนที่เข้าเส้นชัยได้เนี่ย ก็จะมีเสื้อครับ finisher 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีผ้าขนหนูที่เป็นที่ระลึกให้กับคนที่เข้าเส้นชัยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียว
เข้ามาแล้วนะครับรับคูปองอาหารนะครับ รับเหรียญรับถุงผ้านะครับ ทุกคนมีน้ำดื่มสเปเชียลนะครับทั้งหมด2ขวดขวดแรกก็ดื่มให้หายเหนื่อยขวดที่2 เราผสมกับอะมิโนนะครับ
แล้วพบกันในงานต่อไปครับงาน ATM ครับผม
เพื่อผสมเพื่อให้ได้รับนะครับในตัวของเกลือแร่เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับร่างกาย แล้วก็ฉีดครับอะมิโน